สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าที่เอาไปแข่งที่ Singapore Comic Con กันนะครับ งาน 3v3 ทีม Tournament ที่เราได้ลงคลิปกันไปนะครับวันนี้จะมาดูว่าการที่เวลาเราไปแข่ง Warhammer เนี่ยเราต้องเตรียมของอะไรไปบ้าง แล้วก็ขนย้ายเนี่ยขนย้ายยังไงเพื่อไปสำหรับการแข่งขันนะครับ ก่อนแรกเลยเนี่ยกระเป๋าที่ผมใช้นะครับเป็นของบริษัท Fledherr เป็นบริษัทของเยอรมันนะครับก็คือสั่งซื้อมาจากเยอรมันเลยให้ส่งมาใช้เวลาประมาณ 30 วัน ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยก็คือเหมือนดีไซน์มาสำหรับการขนย้าย Warhammer เลยนะครับ ข้างในก็จะมีเป็นโฟม ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราดูรอบกระเป๋าก่อนเนาะมีช่องให้ใส่แบบด้านข้างแบบใส่นิดๆหน่อยๆตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยจะมี 2 โซนเนาะมีโซนหลังกับโซนหน้า โซนข้างหน้าเนี่ย ผมจะใส่ของน้อยๆเนาะ จะมีอันนี้เป็น Objective Marker นะครับ ส่วนใหญ่การแข่งขัน Warhammer เนี่ยเราอาจจะต้องพก Objective Marker ไปเอง ผมก็ได้ทำกับเพื่อนของผมนะครับ ก็คือดีไซน์โลโก้ขึ้นมาเองเลย อันนี้ก็เป็นโลโก้ทีมไทยนะครับ ที่เราลองทำกันดู เป็น Space Marine หัวช้างนะครับ ซึ่งตัว Objective Marker เนี่ยก็คือจะเป็นวง 40มิลลิเมตรตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ยื่นออกไป 3 นิ้วในแต่ละด้าน ตัวดีไซน์เนี่ยของอันนี้ก็จะเป็นเหมือน mouse pad เลยนะครับ เป็นเหมือนแผ่นรองเมาส์ มันก็จะเวลาวางอยู่กับพื้นเนี่ยมันก็จะติดเหนียวๆหน่อย ก็เป็น standard ที่คนส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ มันก็จะสะดวกในการใช้งานในการนำไปแข่งแล้วก็เวลาเล่นด้วยครับ ครับผมข้างในนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าที่เหลือจะไปอยู่ในนี้แทนครับ ในส่วนของข้างในเนี่ยเริ่มมาเราก็จะเห็นเป็นถุงใหญ่ๆก่อนเลย คือผมอ่ะต้องใส่หลายๆอย่างอ่ะเป็นถุงเพื่อที่จะเวลาเราไปแข่งอ่ะเราต้องขนย้ายไปโต๊ะต่างๆใช่ไหมครับบางทีเราเล่นเกมหนึ่งเสร็จเราต้องไปเกม2เพราะฉะนั้นการที่เราแบบพกเป็นถุงมาเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบขนย้ายไปโต๊ะต่อๆไปได้ง่ายขึ้นครับ คราวนี้คอนเทนต์ในถุงเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มมาเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยจะเป็น Mission Card นะครับ คราวนี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นกล่องของ Leviathan นะครับ แต่จริงแล้วข้างในเนี่ยเป็นการ์ดแบบ custom made นะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดของ Prime Nexus แต่ว่าตัวของ Prime Nexus เนี่ยมันหายากมาก ก็คือยังไม่มีขายในไทยเลยสุดท้ายก็เลย เราก็เลยทำกันเองดีกว่าเป็น Mission Card เพราะว่ามันจะได้จั่วได้เร็วๆนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นลาย Space Marine หัวช้างเหมือนกับตัว Objective Marker เลยนะครับ ก็คือตรงธีมมันมาก เป็นทีมไทยเลยนะครับ นี่ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อมาได้นะครับ เราอาจจะมีผลิตล็อตเพิ่ม <laughs> Mission Card ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับสำหรับการเล่นแบบ Match Play เนาะว่าเป็น Secondary Mission ครับผม ประกอบกับลายที่สวยก็เป็นดวงเพิ่มขึ้นด้วยครับ ต่อมาจะเป็น Chess Clock นะครับ อันนี้ ชุดทองที่ผมซื้อ อันนี้จะแพงหน่อยเนาะเป็นแบบ FIDE approve เลยเนาะคือสำหรับเล่น chess ซึ่งจริงแล้วเราเอามาเล่น Warhammer นะครับจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าการเล่น Warhammer เนี่ยก็คือเป็นอีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์ในงานอีเวนต์ก็จะมีเวลาที่จำกัดใช่ไหมครับเขาก็จะล็อกเอาไว้ว่าแมตช์นี้เนี่ยจะเล่นได้แค่แบบมากสุด 3 ชั่วโมง เราก็ต้องมี chess clock เพื่อแบ่งเวลากับคู่ต่อสู้ของเรานะครับว่าเกมไม่ได้จบทันเวลาเราก็จะได้แบบไม่มีใครเอาเปรียบใครนะครับเหมือนได้เวลาคิดเท่ากันประมาณนี้ครับคนที่เวลาหมดก่อนก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเล่นอะไรเพิ่มแล้วได้แต่แบบทอย save อย่างเดียวครับผมต่อมาจะเป็นลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าเนี่ยผมมีหลายแบบเลยเนาะจะมี 2 อันนี้จะเป็นแบบใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีแบบเล็กเนาะ เป็นแบบ 16 มิล กับแบบ 12 มิลนะครับ 16 มิลเนี่ยลายก็คือจะเป็นลายของ Space Marine เป็นเต่า Space Marine ของ Edition 10 นะครับ อีกลายหนึงจะเป็นลายของ Blood Angel นะครับ Blood Angel ไว้ทอยตีครับ ทอยได้แรงกว่า <laughs> เต่าเล็กเนี่ยก็จะมี 2 อันเอาไว้แบบ marking อะไรนู่นนี่นั่นครับ วาง wound อะไรที่มันแตกต่าง ต่อมาก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ เอาไว้ดู line of sight นะครับ บางทีมันต้องใช้เพื่อที่เกมจะได้ไปไวๆเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็ต้องมีเก็บไปใช้บ้างครับของ Army Painter นะครับขาดไม่ได้เลยคือตลับเมตรนะครับ อันนี้ใช้ของ Stanley ก็ไม่ได้อะไรมากครับ ก็คือมันสะดวกเนาะยิ่งใช้แบบเป็นพวกล็อกได้เนี่ยมันก็จะ ง่ายขึ้นหน่อยนะครับตลับเมตรเอาไว้วัดระยะ สุดท้ายก็จะมีโทเค็นนะครับ2อันที่ผมทำขึ้นมาเองเนาะอันนึงเป็น Oath of Moment เป็นสัญลักษณ์ reroll นะครับอีกอันนึงจะเป็นวัด 3 นิ้วกับ 2 นิ้ว แล้วก็ 1 นิ้วนะครับเอาไว้แบบง่ายสำหรับเวลาวัดอะไรละเอียดละเอียดครับผม พอเสร็จกับพวก accessory ที่เราขนแล้วนะครับ ได้มาลามาดูของจริงแล้วนะครับ นั่นก็คือแผ่นสแตนเลสแผ่นนี้นะครับก็คือผมเอาไว้ใช้เพื่อการขนย้ายโมเดล เวลาไปแข่งขันโต๊ะต่างๆนะครับ เพราะเราก็ต้องย้ายโต๊ะไปมาเนาะแล้วก็โมเดลผมอะอยู่ในลังโฟมแบบนี้แปลว่าถ้าผมจะต้องเก็บอย่างนี้ทุกครั้งอะมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเนาะผมเลยจะต้องมีเป็นแผ่นทำอาหารนะครับ เอาไว้สำหรับใส่โมเดลด้วยเลยครับ ก็จะวางได้แบบสะดวกเลย หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วจากในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าโอเคมันจะอยู่ในนี้นี่แหละ ต่อมานะครับก็จะเป็นโฟม โฟมเนี่ยจะมีการตัดแบบ custom made มาแล้วนะครับสำหรับขนาดของโมเดลแต่ละไซส์เลยนะครับ อย่างเช่นชั้นนี้ชั้นแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็น Deathwing Knight 10 ตัวนะครับ ก็จะใส่ได้พอดีเลยกับตัวโฟมแผ่นแรกนี้นะครับ ช่องต่อมาก็จะมีช่องใหญ่สำหรับ Azrael นะครับ แล้วก็มีช่อง 6 ช่องเล็กสำหรับbase 40 นะครับ ก็คือ Inner Circle แล้วก็มี GDC ในนั้น ช่องต่อมานี่ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัวที่เล็กลงหน่อย แต่ก็ยังพอจะใส่ base 40 ได้นะครับ ก็จะมี Knight อีกกองหนึ่ง มี Heavy Intercessor 5 ตัว แล้วก็มี Incursor นะครับ อันสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็น Scout 2 กองนะครับ อย่างละ 5 แล้วก็มีพื้นที่สำหรับโทเค็นนิดหน่อยๆครับผม อันสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า ผมเนี่ยไม่ได้หาโฟมมาไม่ทันเนาะ ก็เลยไปหาซื้อเป็น กล่องใสๆอะคริลิกแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะใส่รถถังได้พอดีแล้วมันดันพอดีด้วยนะสำหรับการใส่ Vindicator 3คัน แล้วขนาดเนี่ยก็ดัน พอดีกับกระเป๋ามากเลยคือโชคดีมากๆว่ามันแบบขนาดเท่ากันเป๊ะเลยกับตัวโฟมนะก็เลยสะดวกขึ้นเนี่ยครับพอดีกันเป๊ะเลยสั่งมาจาก Shopee นะครับแต่โฟมเนี่ยก็คือเป็นโฟมของทางแบรนด์กระเป๋าเลยนะครับของ Fledherr เลย คือผมก็กดมาให้มันตรงกันแต่ว่าอันนี้ก็คือดีมากเหมือนกันนะครับใน Shopee ผม search ไปว่าเป็นแบบกล่องอะคริลิกใสแล้วก็เจอเลยใส่ Vindicator ได้ใส่ Dreadnought ก็ได้นะครับลองดูแล้วครับความสูงโอเคเลยพอมาจัดลงกับแผ่นทำอาหารของเราแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็จะขนไปแยกแล้วก็อันนี้ก็จะถือไปแยกเหมือนกันอย่างน้อยก็จะเป็น3ชิ้นอาจจะยังเยอะอยู่ผมว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ effective มากแต่ว่านี่ก็เป็นการจัดการตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็จะมี15 Deathwing Knight นะครับเป็นค้อน10ตัวแล้วก็เป็นดาบ5ตัวนะครับ Scout 2กองไว้ทำ action นะครับแล้วก็จะมี Azrael แล้วก็มี Judiciar แล้วก็ Inner Circle นะครับตีแรงๆเลย6ตัว Infiltrator หรือว่าเป็น Incursor นะครับในกรณีนี้ผมเล่นเป็น Incursor แล้วก็มี Assault Intercessor นะครับผม5ตัวแล้วก็ Vindicator ยิงแรงๆเลย3คันครับส่วนถุงนี้เราก็จะขนไปแยกแล้วก็ มีอันนี้เราก็จะขนไปแยกเหมือนกันนะครับคลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับมารีวิว flow ของการ ขนของไปแข่งใน งานแข่งขันของ Warhammer นะครับแล้วก็เวลาเอาไปนอกประเทศนะครับว่าผมมีการจัดการยังไงนะส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันสะดวกดีนะครับทำแบบนี้แล้วก็หวังว่าจะมีคนเข้ามาแข่งขัน Warhammer กันเยอะๆนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้หลายๆคนได้ความรู้แล้วก็พอนำไปปรับใช้อะไรได้กับการแบบเคยขนย้ายของอะไรอย่างนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ